ดราม่าจนได้แพทอัดคลิปพูดแบบนี้แห่ถามจะทิ้งพีไหม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานั้นแพท ณปภาได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าให้ฟัง อยากเล่ามากเธอ โดยในคลิปนี้แพทได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เธอได้ไปเช็คดวงมา และไพ่ขึ้นดีมากค่ะ หมอดูทำนายว่าจะเกิดเรื่องราวดีๆขึ้น น่าจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้น ซึ่งข่าวดีที่แพทบอกก็คือข่าวเรื่องของเบนเรซซิ่งที่หลายคนทราบกันดีค่ะ หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ไม่ว่าแพทจะกลับไปเริ่มต้นชีวิตคู่กับแฟนคนนี้หรือเปล่า ถึงบอกว่ามันคือสิ่งใหม่ๆ นี่เชียร์เบนนะ เขารักกันจนถึงวันที่จำเป็นต้องแยกจากเพราะความคดี ยังไงก็เชียร์ให้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เป็นครอบครัว เป็นพ่อเป็นแม่แท้ๆอยู่ด้วยกันดีๆกับเด็กค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ต่อไปนี้จะได้มีความสุขแล้ว เมื่อมีคอมเมนต์ถึงหนุ่มพีชานนท์ หนุ่มข้างกายของแพทที่อายุเด็กกว่า สิบสี่ ปี ดีใจกับครอบครัวของเบนซ์จริงๆค่ะ แต่แม่แพทอย่าทำให้พ่อพีเขาเสียใจนะ เขาเป็นห่วงแม่เจอคนที่ทำตามแม่ทุกอย่าง อยากให้เป็นนะคะ